เอาที่ใช้ได้ก่อน ตอนนั้นยัง จะยัง เอาเท่านี้ นี่ ใช้ได้แล้วอันนี้ นี่มีเห็ดด้วยนะ เห็ดพิษจ้า เดี๋ยวเราไปดูดิ ว่าพอมีเห็ดไหม อุ้ยมีอยู่นี่ นี่ไง มีอยู่นะจ๊ะ แต่รอยคุยนี่แบบเขาเก่งมากเลยนะ น้องหมูเนี่ย ดูดิ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดอะไรนี่ ได้อยู่ มันคล้ายๆเห็ดผึ้งขาลายเลย ใช่เลยแหละ อู้แก่แล้ว แห้งแล้วจ้ะ มันแห้งอ่ะจ้ะ ดูสิ นี่จะพาดูว่าเขาแห้งจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ความแห้ง เห็นไหมคะ เขาแห้งอ่ะจ้ะ นี่เราก็จะเก็บ โอ้ย นี่ล้มแล้วเอาไป นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนกำลังกินเลย เห็นไหม นี่จ้ะ ดอก นี่จ้ะ ได้เยอะอยู่นะ ตรงนี้ก็แห้งหมดเลยเห็นปะ เห็ดแห้งหมดเลยอ่ะ เอาไปดีกว่าเนาะ รู้ทางแล้วไม่รอดอ่ะ เนี่ย โอ้ ถ่ายไม่เห็นเลย <laughs> แห้งเบาเหวงเลย แห้งแห้งแห้ง นี่จ้ะ ดูสินี่ นี่ นี่จ้า ต้องค่อยๆ นี่ ค่อยๆนะคะ ดอกนี้ นี่ งามเลย สวยเลย มีอีกไหม ขีดไปก่อน เหมือนจะมีอีกนะ นี่จ้ะ น่าจะใช่ไหม อ๋อ เละไปแล้วจ้ะ มันเละไปแล้วอันนั้น มันด้วยความแรง นี่จ้ะเพื่อนทุกคน นี่จ้า อ้วนอยู่นะว่าไปนี่ นี่มีหลายดอกอยู่นะ อ๋อยุงกัด นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้าได้เลย ดอกใหญ่อยู่นะ อันนี้เขายังเล็กๆอยู่เลยอะเราว่าเราจะไม่เก็บนะมันมีแห้งเหี่ยวไปด้วยนะมีน้อยๆนะกำลังขึ้น ไม่เก็บอะจ้ะอันนี้ นี่กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่ เอานะดอกนี้ นี่ก็เล็กๆอยู่เลยยังเล็กอยู่เลย โคน หาได้อยู่หน้านี้ เก็บก่อนละ มีคนมาหาเหมือนกัน นี่จ้า โอ้ดีนี่ หลายดอกเลย เราว่านี่ใช่นะ นี่ทุกคนนี่ อันนี้ดอกโอเคอยู่ นี่ นี่ เอาเนาะอันนี้มันเล็กไป เขาปิดไว้นะนี่เพื่อนๆมีคนมาปิดไว้แหละ เราขอแล้วกัน นี่ มีคนเดินมาสองคน เราก็ไม่รู้ใครปิดไว้จ้ะขอบคุณนะคะ เห็นไหม นู่นเขาก็มาหาเห็ดเหมือนกัน เราก็หาตามภาษาของเรา นี่มา นี่จ้า นี่ นี่นี่นี่ มา มันก็มีรอยคนมาเก็บอยู่นะ เขามากันสองคน ตรงนี้เรามาถึงก่อน ไม่รู้ใครปิดไว้ก็ต้องขอบคุณเขาแล้ว นี่จ้ะ เพื่อน นี่ <laughs> เกือบเสียแล้ว <laughs> ได้หลายดอกอยู่ ปิดไว้ ปิดไว้ เอา ปิดไว้ให้เขาเหมือนกันเผื่อเขามานี่มันก็มีรอยคนมาถอนไปแล้วแหละ อันนี้เขาอาจจะไม่เอาก็ได้มันเล็ก มันเล็กไปนะ นี่จ้าทุกคนอันนี้ไม่เล็กแหละสำหรับเรา <laughs> เราไม่ได้มีเวลามาบ่อยๆ เขามาเอาไปแล้วแหละนี่เราเขาไม่เอาอันนี้เขาน่าจะเล็กสำหรับเขา นี่จ้ะ นี่เล็ก เพื่อนเห็ดอะไรนี่ มันต้องเป็นเห็ด เห็ดผึ้งขมที่เพื่อนๆบอกอะจ้าเนี่ยใช่เลย ใช่เลยจ้า นี่เห็ดนี้ก็ขึ้นแล้วเห็ดไข่เห็ดไข่ หยิบไม้ซะหน่อยดูดิกลายเป็นหยิบเห็ดแทนไม้แล้วกันนะเจอเห็ดนี่ เอ้านี่อุ้ยตายแล้วมือแรงไปหน่อยขออภัยจริงๆดูที่เพื่อนๆแห้งแห้ง แต่ก็อยากขึ้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ3 ดอกก็ชื่นใจแล้วจ้า เก็บไม่หมดอีกดอกหนึ่งเธอ ดอกหนึ่งใช้ได้อยู่ อีกไหม เกือบเหยียบได้ดอกนี้เนี่ย นี่มันเห็ดเหลืองนะเนี่ย แห้งเลยนะจ๊ะ แห้งจนแตกเลย นี่เห็ดไข่เห็ดไข่ขึ้นแล้วจ้าเห็ดไข่ขึ้นแล้ว เห็ดไข่ขึ้นแล้ว มากตรงนี้ได้ดอกเดียว ดู เคยขึ้นเป็นแพแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย <laughs> เราว่าน่าจะได้เป็นกิโลนะวันนี้เกือบกิโลจ้ะ มันเบาๆแล้วไม่ค่อยมีน้ำ ดูเหมือนเยอะเลยนะแต่ได้เยอะจริงๆจ้ะรอบนี้เราไม่คิดว่าเราจะได้เยอะเลยนะเนี่ยป่าก็แห้งๆขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้าแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปจ้า Thanks for watching bye bye Chanterelle อันนี้เป็นเห็ดที่ราคาแพงนะคะตอนนี้โลเป็นพันนะจ๊ะ เลยเดี๋ยวจะเอาไปฝาก ญาติๆที่เมืองไทยนะคะ <laughs> เอาไปให้ชิม <laughs> คั่วเนยจ้ะคั่วเนย นี่จ้าเราก็เก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจ้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า Thanks for watching bye bye เราก็จะมีตัวช่วยนี่สำหรับเก็บเห็ด เพื่อนๆเห็น มันจะห้อยที่คออย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยจ้ะ มันก็จะห้อยที่คออย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั้งกล้องอย่างนี้ เวลาเราเก็บเห็ดอะเราก้มลงมันก็ เราจะได้ใช้มือสองมือเก็บเห็ดได้เลยจ้า ลุงฝรั่งเห็นว่า โอ๊ย เห็นจับโทรศัพท์อยู่มือเดียวแกก็เลยแอบซื้อมาให้ <laughs> ไปแล้วจ้ากลับบ้านแล้วโชคดีค่ะทุกคน